ครับมา
สวัสดีครับ วันนี้พบเจอกับช่อง King Life สองพันสิบแปดอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox Map Zombie Uprising นะครับผม
เอาชีวิตจากพวกซอมบี้ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ผมยังเล่นโหมดง่ายๆโหมดที่โหดที่สุดก็คือวันสิ้นโลก ใช่ไหม
ใช่โหมดง่ายยังจะตายเราจะไปเล่นวันหมดคนวันสิ้นโลก
ใช่ วันสิ้นโลกที่โลกจะระเบิด เพราะว่าซอมบี้จะลัง แล้วไอ้เครื่องสุ่มของมันไปไหนเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ ผมไม่กลัวแล้วไอ้พวกเนี้ย เออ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 หาต่อเรื่อยๆไปไปไป
จัดการเพื่อนเพื่อนเพื่อนด้วยดี
อึ๊บก็ช่วยอยู่เนี่ยแล้วช่วยอยู่เนี่ยเห็นไหม อึ๊บเอาล้อมสองที่ซอมบี้จะล้อมเราครั้งที่สองปืน ปืน zombie uprising นะครับผมที่ zombie uprising คะแนนไม่พอเพียง
โอ้อ่านหนังสือออกด้วย เจ๋งอะ
two three four one ปูปูปูเพื่อนมายิงจากตรงไหนอ่ะ
เลขสี่เลขสี่พอนะ
โอเค เพื่อนมายิงจากตรงไหนอ่ะ ฉันยังไม่เห็นซอมบี้เลยสักตัวนึง
จะไปเยอะนะ
ซอฉันยังไม่เห็นซอมบี้สักตัวนึง แล้วที่สมที่ที่เอาเอาตกตก ไอ้ที่สมของมันหายไปไหน ผมแปลกใจมากเอาเผลอโยนตรงนั้น ขอให้โชคดีเอาไปตรงนั้นเพื่อ
ซอมบี้เดินหนีอ่ะ
บอกว่าไอ้นี่มันคือใครกันหน่อยอ่ะอ่ะ
อะไรเมื่อกี้
ฮะ
ปล่อยแก๊สพิษเหรอ
ใช่แก๊สพิษทำให้ซอมบี้กระตุกไอ้เอออย่าอุ๊บอุ๊บอุ๊บอ้าวแล้วไอ้เครื่องสูบนั้นมา
เดินให้มันตรงดิหน้าจอวับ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 ด้วยให้มันตรงก็อยากดูปะเนี่ย
แหละผมจะลังหาที่สุ่ม
แหมยิงใส่ซอมบี้มันดิ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้มันหลบเก่งนักใช่ไหม กระสุนทอง ก็คือไม่มีวันหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย rpg เลเวลเก้า rpg เลเวลเก้า เคนัทมีอีกอันหนึ่ง โอเคนะ
ทำไมตอนยิงไม่เห็น ยิงเลยหน้าจอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็ยิงไง แล้วเรา
เดินให้มันตรงๆหน่อย
<laughs> โอเคก็ได้ ตอนนี้นะผม ผมจะล้างจะโดดลงมาเพื่อ โอเคเราไม่เราไม่เติมปืนนี้แน่นอน เราจะเอาเก็บไป เอาเอาแต้มไป ไปคะแนนคะแนนคะแนนไป หมุนปืน วัน ตือตือ จะโยนใส่ฉันเบื่อ
เพื่อน
มานี่มานี่เออ เออ เออ เออจะโยนใส่กันเพื่อ ฉันไม่ เล็งใส่นะ ฟุต อุ้ยไม่เป็นไรอึ๊บ อึ๊บซอมบี้อึ๊บ zombie uprising นะครับผม คันปาก โอเคนะครับผม อึ๊บ ผมมีปัญหาก็คือ เห็นแต้มแต้มตรงอยู่ที่เลือดผมไหม ก็คือ ผมจะไปหาแต้มผมเมื่อ ผมหาแต้มผมเต็มแล้ว และผมแค่ต้องการต้องการอะไรรู้ป่ะ ต้องการไอ้หมุนวงล้อปืน เพราะเออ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 เจอแบบไม่เจอซอมบี้มันจะขึ้นมาตรงนี้ได้ทุกเมื่อ อะไร
ได้อะไรเมื่อกี้
รับ ทรัพย์ ชิคออชีวิตชิคออชีวิต ซอมบี้ตายอยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีคนเก็บ
ช่วงนี้ยังเทศกาลเทศกาลฮาโลวีนอยู่
ไป
มีมะเขืออะไรนะไม่ใช่มะเขือ เรียก
มะเขือเทศ
เป็นมะเขือเทศอะไรนะ
เออ
ลูกอะไรนะ เอาซอมบี้มาซอมบี้มา
คันตา เฮ้ย ทำไมไม่เอาเฮ้ยลูกกระสุนใส่
ลูกกระสุนหมด
ลูกกระสุนหมดก็เติมไง โอเค ลูกกระสุนหมด ก็หมดลูกกระสุนอันนี้ก็หมด แล้วมันก็ต้องเติมตรงนี้ดิเนี่ยเนี่ย
หมดหน่วยหรือเปล่า ใช้มีดหรือเปล่า
มาดิ อืมอืมอื
เออ นี่แล้วก็เดินถอยเดินถอยเอาดิ เยอะจังอ่ะ
ไม่ไหวแล้วใช้ตัวฆ่าตัวตายเลยระเบิดเลยระเบิดเลยเจ้าซอมบี้ ซอมบี้นี่ระเบิดเลยระเบิดเจ้าเจ้าระเบิดเอิมนั่นแหละ ใส่แม็กใส่แม็กลุบอึบอึบยิง เฮ้ยฉันเก็บแต้มกัน เราต้องยิงให้ปันไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่เพราะถ้าไม่ยิงไปอ่ะเอออะไรนะ
เราตายแน่เพื่อนเหมือนกัน
ตายตายแน่แถมเงินก็ไม่มีตังค์ซื้อลูกกระสุน
แป๊บเนี่ย เฮ้ย ลูกกระสุนกลับมาแล้ว
ก็ใช่ไงเมื่อกี้ไง
ลูกกระสุนกลับมาแล้ว
ก็ยิงแค่ซอมบี้เมื่อกี้ ก็เลยกลับมาแล้ว
ผมอยากขึ้นตรงนี้ได้แต่ว่าเกมเขาไม่ให้ขึ้น เนี่ยดูนะอึ๊บฮึบฮึบฮึบเพราะว่าถ้าเราขึ้นได้เนี่ยซอมบี้ก็จะมา two one อืมซอมบี้ กำลังเข้ามา มาเข้าเข้ามา ผมเบื่อเนี่ยผมอยากได้ปืนใหม่ก็คือแบบ หาปืนหาที่หมุนวงล้อปืนก็ไม่ได้สักที เฮ้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นั่นเหรออีนั่นเหรอ อึ๊บ ตอนนี้แมปจะลังโดดจนมืดๆนะผม สันก็ยังรังจะลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ผมไม่สนใจอะไรแล้ว ผมต้องไปหาอะไรเลยไปช่วยเพื่อนละ อืมต้องช่วยดิฮะผม แต่ว่าก็คือ ตรงนี้มีที่สุ่มวงล้อเปล่า อือหือ ที่เกิดซอมบี้ด้วย ซอมบี้ตัวนี้ลบ เก่งนักใช่ ขอบคุณนะ เจ้าแสงสีม่วง
ม่วงคืออะไร
นี่ไงแสงสีม่วงเนี่ย จำ อึ๊บ นี่ไง
จำขึ้นว่าอะไรนะสีขาวอ่านว่าอะไร
ลูกกระสุนหมด
เปลี่ยนปืนมั่งเจยิง rpg ใครจะพก rpg ได้ตลอดเวลาลูกพกก็ลูกลูกใหญ่
ใช้ปืนสั้นเลย เอ็ม เก้า เอ็ม หนึ่งหก เอ สาม แขน เฮ้ยอย่ามาดิ
ยกไปวางตรงนั้นดิ
โอเคนะครับผม ปึ๊บ นะตอนนี้ ที่นี่ไม่มีอะไร เลยนอกจาก ซอมบี้กับเรา ที่อุดรูเข้าไปไม่ได้ ที่นี่เป็นโรงจอดรถของเจ้าหมี เจ้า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 ต่อไปดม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  ปุ๊บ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 
เมื่ออาทิตย์ก่อนลืมอะไรไปไปทำงานกับพ่อ แม่จะได้ไม่
โดเรมอนโดเรมอน
เฮ้ย ขนโดเรมอนไปเลยเหรอลูก
ใช่ ผมไม่สนใจใครแล้วเล็งซอมบี้ตรงนู้นเลย ฮึบฮึบยิงยิงยิง เพื่อนใช้ rpg ตลอด
ช่วยเพื่อนยิงมั่งดีไม่จะเดินไปเดินมา
เห็นไหมเพื่อนอ่ะเขาใช้ปืนที่สุ่มมา เห็นไหม
เออนะปืนไหนก็ยิงได้เหมือนกันแหละช่วยเพื่อนยิงหน่อย
แต่ว่าฉันอยากได้ปืนโหดโหด
เดินหาแต่ปืนสุ่มอยู่นั่นแหละ
ก็เดินหาไว้ยิงไปด้วยไง
กล่องสุ่มพิมพ์รีพายอ่ะ
ฮะ
กล่องสุ่มพิมพ์รีพาย
ไม่ใช่ กล่องสุ่มปืน ปืนจริง ที่นี่ไม่มีอะไร ที่นี่มี โหลดใหม่เลย โหลดใหม่เลย คือปืนไปก่อน ไอ้ซอมบี้ตรงนั้นเบยไปฆ่า ทำ เพื่อน เรามีอะไรมาฝาก ฉันมีอะไรมาฝาก นี่ โอ้นักมายากล โดนระเบิดไม่มีวันหมด มายามอนยาม เราคือนะ วี ทู วัน
ตีหน้าโป้
ซอมบี้กำลังเข้ามาซอมบี้กำลัง เข้ามา เจ้าซอมบี้กากมานี่ซ้ำ สามพัน โอเคเอเจ็ค S O S แปลว่าความช่วยเหลือ จะดังมา เมื่อก่อน ไอ้ซอมบี้มากวนตอนที่ฉันพากดิ เพื่อนจัดการให้ด้วยนะจะไม่สนใจอะไรแหละ S O S เมื่อก่อนเคยมีคนอยู่แล้วก็เจอซอมบี้มาบุก เขาเลยเขียน S O S ก่อน แล้วคนที่เขาเขียน S O S ก็คือคนนี้ คนคนสีฟ้าคนเนี้ย เขาเขียนภาพไว้มั่วแหละ จริงจริงจริงๆบอส ตัว
อ่ะ แบบนี้มีบอสซอมบี้ป่ะ
ไม่ จริงๆเพื่อนเราเขียน เพราะว่า เครื่องบินจะมา มาแล้วไปแล้วครับ ภาพไว้มั่วแหละไม่เห็นมีเครื่องบินมาเลย ไม่ไหวแล้ว
ไปฆ่าซอมบี้ชุดนี้ให้เสร็จแล้วก็เจอกันใน อี พี หน้า
ใช่ครับผม
เอาจัดการมันดิ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กดพิมพ์ด้วยครับครับสวัสดีครับ